สวัสดีครับผมเพื่อนเพื่อนนอนๆวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Nuengjirapat วันนี้ครับทุกคนเมนู ASMR ที่เราจะทำวันนี้นั่นก็คือนี่ครับทุกคน มาม่าเผ็ดเกาหลีสองห่อครับแล้วก็ไก่ต้มน้ำปลาส่วนสะโพกครับไปครับทุกคนเราไปเริ่มกินกันเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปกินผมก็อยากฝากเพื่อนๆช่วยกันกระทืบไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ถึง หนึ่งหมื่น ซับกันด้วยนะครับทุกคนช่วงนี้ซับขึ้นน้อยมากครับช่วยๆกันกดหน่อยนะครับทุกคนไปเริ่มกินกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปครับสาม สอง หนึ่งบิสมิลลาห์เผ็ดอืม เรามาลอกหนังไก่ต้มน้ำปลากันครับ เอาหนังไก่ต้มน้ำปลาทุกคน อืม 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 Very good. อืม ครับสำหรับคลิป ASMR วันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ผมอยากฝากแล้วครับทุกคนขอแล้วครับ ช่วยกันกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมถึง หนึ่งหมื่น ซับนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ